มาแล้วมาแล้วสมาชิกใหม่ของแม่ไข่มุก นี่หลานๆเกิดวันพระ อีกไม่นานก็บันเทิงเลยทีนี้ วิ่งกันให้วุ่นเลยเต็มบ้านแน่ นี่เด็กน้อย เฮ้ย นมแม่ยัง กินนมแม่ยัง นี่หนูหาเจอไหมเนี่ย หัดหาเอง โอ้ยนอนก่อน ไข่มุกหนูไม่เรียกให้ตัวนี้นะลูกเดี๋ยวแม่จะไป อืม ยังอย่าอ่อนอย่าอ่อนเด็กน้อยโอ้ยดูดนมได้ละ หานมเจอแล้ว อืมน่ารักน่ารักลูก เราค่อยมาตั้งชื่อกันเนาะ นมน่ากินนมเด็กน้อย แม่เขาเหนื่อยละ ให้แม่เขาพักผ่อนก่อน ดูดนมดูดนม ทารกแรกเกิดน่ารักจริง เหนื่อยล่ะ นอน